พี่หมอครับช่วยรับกาวคืนไปทีตอนที่32 เค้าลางแปลกๆเรานั่งด้วยได้ไหม แบงค์แนนและแสนดีทั้งสามเงยหน้าขึ้นไปมองยังต้นเสียงของผู้มาใหม่ ก็พบว่าเป็นดีมที่ถือถาดอาหารและเครื่องดื่มเดินมาขอนั่งด้วย อ้าวดีมได้สิ แสนดีเอ่ยทักทั้งฉีกยิ้มให้ดีมดีมก็เดินไปวางจานนั่งลงข้างแสนดี แบงค์มองดูดีมอย่างแปลกใจก่อนหมุนใบหน้ามองไปยังแนนเป็นเชิงถามว่ารู้จักกันหรอแนนก็ทำการแนะนำให้ทั้งสองได้รู้จักกัน แบงค์นี่ดีมรุ่นน้องของพี่พิมพ์เรียนคณะเดียวกับพวกเราส่วนดีมนี่แบงค์ ดีมหันมามองแบงค์ทั้งเผยยิ้มให้นิดหน่อย ยินดีที่ได้รู้จักนะแบงค์ ยินดีที่ได้รู้จักเหมือนกัน ดีมละสายตาจากแบงค์หันมาหาแสนดีทั้งพูดขึ้น แล้วนี่พี่กันไม่มาทานข้าวด้วยหรอแสนดี แสนดีส่ายหัวให้ดีมทั้งตอบกลับไป ช่วงนี้พี่เขายุ่งน่ะ เมื่อก่อนก็ยุ่งนะแต่ก็เห็นพี่เขามาทานข้าวกลางวันกับแสนดีออกจะบ่อย มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า แสนดีชะงักไปนิดหน่อยก่อนหันมาตอบดีม ไม่นะเพราะตอนเย็นพี่เขาก็จะมารับทุกวัน งั้นหรอ ดีมตอบกลับยิ้มยิ้มก่อนลงมือทานข้าวในส่วนของตัวเอง ภายหลังทานข้าวเสร็จดีมก็ขอตัวไปหาเพื่อนร่วมคลาสของตนส่วนกลุ่มของแสนดีก็เดินกลับเข้าคลาสของตัวเองเหมือนกัน แสนดีนายว่าดีมแปลกๆไหม แนนทำหน้าจริงจังพูดกับแสนดีขณะเดินเข้าตึก แปลกยังไงหรอ สาบานว่านายไม่ระแคะระคายอะไรเลย แสนดีขมวดคิ้วคิดตามที่แนนพูด ไม่นี่ ทำไมผู้ชายถึงได้จับเซนส์ความสตอเบอแหลได้ช้าจังนะ เมื่อเห็นท่าทีไม่คิดมากของแสนดี แนนก็อดจะแขวะให้เพื่อนของตัวเองไม่ได้ ทำไมแนนถึงว่าดีมอย่างนั้นล่ะ ก็นายลองคิดดูทำไมอยู่ดีๆดีมถึงเข้ามาคุยกับนาย แถมเรื่องที่คุยก็มีแต่เรื่องนายกับพี่กัน มันไม่แปลกไปหน่อยหรอ สนิทกันก็ไม่ได้สนิท คงถามไปงั้นละมั้งเพราะดีมก็รู้จักกับพี่กันอย่าคิดมากเลย แต่ฉันว่านายควรคิดให้มากนะแสนดีอย่าเอาแต่คิดน้อยถือว่าฉันเตือนแล้วนะ แนนตอบกลับอย่างเป็นห่วงเพื่อน ฉันว่าแนนพูดถูกนะแสนดี แบงค์พูดเสริมทับให้แนนเพราะเขาเองก็สังเกตเห็นท่าทางแปลกๆของดีมเวลาคุยกับแสนดียิ่งแววตาที่ดีมมองแสนดีไม่ใช่แววตาที่ใช้มองเพื่อนเลยสักนิด ฉันไม่คิดน้อยหรอกไม่ต้องเป็นห่วง แสนดีตอบกับแบงค์กับแนน ตริงตริง เสียงแจ้งเตือนจากข้อความทำให้แสนดีหยิบขึ้นมาดู ทั้งขมวดคิ้วให้กับรูปภาพรูปหนึ่งที่ถูกส่งมา แนนสังเกตเห็นสีหน้าแปลกๆของเพื่อน ก็หันกลับมากระซิบถามเบาๆ เพราะตอนนี้ทั้งคลาสกำลังเงียบฟังอาจารย์อธิบายอยู่ มีอะไรหรอแสนดี แสนดีหันหน้าไปหาแนน ทั้งยื่นมือถือส่งให้แนนดู แนนยกมือขึ้นปิดปากก่อนเอ่ยขึ้นเบาๆ รูปตัดต่อหรือเปล่าแสนดี ไม่รู้เหมือนกัน แสนดีตอบกับแนน แต่ภายในใจดันร้อนรุ่มขึ้นมา ทั้งรับมือถือจากแนน กลับมาจ้องมองดูรูปภาพ มันเป็นรูปภาพของพี่กันที่กำลังกอดเอวของหญิงสาวรูปร่าง อกสะบึ้มอยู่ภายในผับ แม้จะไม่รู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไง แต่เด็กหนุ่มยอมรับว่าภาพนั้นทำให้แสบๆคันๆ ตรงบริเวณอกข้างซ้ายมากเลยทีเดียว นี่พี่กันกำลังนอกใจเขาเหรอ ฉันว่าต้องมีคนพยายามป่วนนายแน่นอน อย่าคิดมาก แนนพูดขึ้นกับแสนดีอีกครั้ง เพราะเธอไม่เชื่อหรอกนะ ว่าพี่กันจะนอกใจแสนดี ไม่คิดมากหรอก แสนดีตอบกับแนน ทั้งกดล็อกหน้าจอมือถือ แล้วหันไปสนใจอาจารย์อยู่ด้านหน้าห้องแทน รถสปอร์ตคันหรูแล่นเข้ามาจอดหน้าคณะบริหารธุรกิจแทนที่จะจอดตรงที่ประจำซึ่งห่างจากคณะเหมือนที่เคย วินเพ่งเล็งสายตามองไปทางตึก กวาดตามองหาเด็กดื้อของเขา ไม่นานมากร่างขาวจัดของแบงค์ก็เดินออกมาพร้อมกับเพื่อนอย่างน้องชายตัวเล็กของเขาและเพื่อนสาวอีกคน วินเปิดประตูลงไป พิงหลังกับรถยนต์ ทั้งยกมือขึ้นกอดอก สายตาจับจ้องไปทางร่างเล็กของเด็กดื้อ ร่างสูงยกยิ้มมุมปากเมื่อเห็นแบงค์สะดุ้ง ตอนหันมาเจอเขา แล้วหันไปพูดอะไรบางอย่างกับเพื่อนสาว ถ้าให้เดาคงโดนเพื่อนสาวล้อเขาให้ ถึงทำหน้าหงิกงอเดินมาหาเขา ส่วนน้องชายตัวเล็กของเขาอย่างแสนดี ที่ตอนนี้ถูกเจ้าของหัวใจอย่างกัน ยึดตัวไปอยู่ด้วย ก็มองเขานิ่งๆ คงไม่วายเป็นห่วงเพื่อน ตามนิสัยเด็กห่วงของ คิดแล้วก็อดน้อยใจไม่ได้ แทนที่จะเข้าข้างพี่ชายอย่างเขา แต่พอรถยนต์ของกันมาจอด เด็กห่วงของก็เลิกสนใจเขา แล้ววิ่งฉีกยิ้มกว้างไปหาแฟนหนุ่มของตัวเอง ทำไมเฮียถึงมาจอดหน้าคณะ แบงค์ค้อนให้วินหลังจากขึ้นมานั่งบนรถ ทำไม ถูกเพื่อนล้อหรือไง เฮียแม่ง เอ้า พอพูดจี้ใจดำแล้วพานหรือไง วินพูดขึ้นอย่างขบขันก่อนเลื่อนรถออกไป ผมหิว เปลี่ยนเรื่องดื้อๆแบบนี้ก็ได้เหรอวะ แบงค์ยุปากให้วิน ทำไมถึงได้รู้ทันเขาไปหมดซะทุกเรื่อง ไอเฮียวินบ้า ไม่ได้เปลี่ยนเรื่องแต่ผมหิว วินยกมือขึ้นยีผมของแบงค์อย่างหมั่นเคี้ยวกับท่าทางแมวงอนนั่น โอเคไม่ได้เปลี่ยนเรื่องก็ไม่ได้เปลี่ยนเรื่อง อยากกินอะไรล่ะเดี๋ยวแวะห้างซื้อของไปทำให้ แบงค์ทำท่าคิดนิดหน่อย ต้มยำทะเลกุ้งเผาหมึกย่างแล้วก็เดี๋ยว ถ้าจะกินแต่อาหารทะเลแบบนี้ไม่บอกให้กูขับรถพาไปกินที่ร้านริมทะเลเลยล่ะ ถ้าพาไปได้ก็ดีนะ แบงค์ลอยหน้าลอยตาตอบกลับ ให้มันน้อยๆหน่อย เห็นกูตามใจหน่อยทำเป็นเหลิงนะมึง ผมก็ไม่ได้ขอให้เฮียมาตามใจนี่ถ้าให้ดีไม่ต้องมายุ่งกับผมเลยก็ดีมาก อย่าปากดีแบงค์เดี๋ยวจะโดน เฮียก็ดีแต่ใช้กำลังบังคับคนอื่นนั่นแหละ แบงค์ตอบกลับอย่างน้อยใจจนวินต้องระบายลมหายใจออกมา เออมึงไม่ได้ขอให้กูตามใจมึง แต่กูตามใจมึงเองอีกอย่างกูคงเลิกยุ่งกับเมียตัวเองไม่ได้หรอกนะ วินพูดจบก็หันหน้าขับรถต่อไปปล่อยให้แบงค์ก้มหน้ากัดริมฝีปากของตัวเองเงียบกริบแถมยังรู้สึกร้อนเผาขึ้นมาที่ใบหน้ามงเมียอะไรกันพูดมาได้ไม่กระดากปากหรือไง อย่ากัดปากตัวเองเดี๋ยวช้ำปล่อยให้มันช้ำเพราะโดนกูจูบอย่างเดียวก็พอแล้วเฮียวิน <laughs> อีกด้านหนึ่ง แสนดีแอบมองหน้ากันในใจก็พางคิดว่าอย่างพี่กันเนี่ยนะจะนอกใจเขาแต่รูปที่ถูกส่งมามองยังไงก็เป็นพี่กันชัดๆหรือว่าเขาจะถามเรื่องนี้กับพี่กันดี และบิก มีอะไรหรือเปล่าครับ ไม่มีครับ กันยกมือขึ้นบีบแก้มน้องทีนึงก่อนหันไปตั้งใจขับรถต่อ เดี๋ยวแวะทานข้าวก่อนแล้วกันและบิกอยากทานร้านไหนเป็นพิเศษไหม ร้านเดิมก็ได้ครับ โอเคครับ ภายหลังที่ทานอาหารเสร็จกันก็พาเจ้ากระต่ายขนฟูกลับมาที่คอนโดทั้งบอกให้รีบไปอาบน้ำจะได้สบายตัวเพราะตลอดเวลาที่ทานอาหารแสนดีดูจะเหม่อลอยเหมือนมีเรื่องให้คิดในใจเห็นอย่างนี้เขาก็อดเป็นห่วงไม่ได้แสนดีเดินออกจากห้องน้ำพร้อมเปลี่ยนชุดเป็นชุดนอนลายกระต่ายอย่างที่ตัวเองชอบกันชวีเดินเข้ามาหาน้องกดจูบลงบนหน้าผากมนก่อนเอ่ยขึ้น คราวหลังออกมาแต่งตัวข้างนอกให้พี่มองบ้างก็ได้นะ พี่กันบ้า <laughs> เดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำก่อนนะ พูดจบกันชวีก็เดินไปคว้าผ้าเช็ดตัวเดินเข้าห้องน้ำไป แสนดีมองตามหลังคนพี่ก่อนเดินเลยไปนั่งที่โต๊ะหนังสือใช้เวลาไม่นานกันก็เดินเปลือยท่อนบนที่อัดแน่นไปด้วยมัดกล้ามมีเพียงผ้าเช็ดตัวผืนเดียวรอบเอวแสนดีเหลือบมองคนพี่ที่กำลังเดินตรงไปที่ตู้เสื้อผ้าเพื่อแต่งตัวเด็กหนุ่มจ้องมองแผ่นหลังเลยขึ้นไปตรงไหล่ในใจก็เต้นระรัวไม่เป็นส่ำก่อนจะรีบหันกลับมาสนใจหนังสือเมื่อพี่กันหันกลับมา ร่างสูงเดินเลยไปนอนพิงหัวเตียงมองน้องไม่ได้ส่งเสียงรบกวนอะไรมือหนาหยิบมือถือขึ้นมากดเข้าไปดูความเคลื่อนไหวต่างๆในโลกโซเชียลเล่นมือถือได้ไม่นานกันก็สัมผัสได้ว่าแสนดีแอบมองตนเป็นระยะมือหนาจึงวางมือถือลงเงยหน้ามองน้อง อ่านหนังสือเสร็จแล้วเหรอ เจ้ากระต่ายพยักหน้าหงึกงักกันจึงยกมือขึ้นตบลงบนที่นอนข้างตัวเป็นเชิงบอกให้น้องขึ้นมานอนแสนดีเห็นดังนั้นก็ลุกขึ้นจากโต๊ะเดินไปนอนลงข้างพี่กันอย่างว่าง่ายกันรวบตัวน้องเข้าไปกอดเกยอกทั้งกดจูบลงบนแก้มนุ่มนั่น มีเรื่องอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า เจ้ากระต่ายส่ายหัวดุกดิกไปมาและออกแรงกอดตอบเขาทั้งซุกหน้าเข้ากับอกกว้าง อย่าทำตัวน่ารักให้มากเพราะพี่จะอดใจไม่ไหวเข้าใจไหม เจ้ากระต่ายขนฟูพยักหน้าหงึกงักทำให้กันเผยยิ้มออกมากับท่าทางว่าง่ายแบบนั้นของน้อง อย่าน่ารักมากได้ไหมใจเขาบางไปหมดแล้วเนี่ย